สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเจ้าสวนเกษตรทฤษฎีใหม่สิพามาอัปเดตทุเรียน สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ว่า ร้านลาบก้อยขมส้มเบี้ยวกับว่าใดครับพี่น้อง สีมาอัปเดตทุเรียน ทุเรียนได้85 มือครับพี่น้องทุเรียนได้85 มือ ลูกมันนะครับตั้งแต่หาแง่ใหม่มา80กว่ามือครับนี่ ตัวนี้ เสียเถียงแล้วครับเถียงน้อยๆเฝ้าสวนทุเรียนครับนี่ จักงบสีเฮ็ดได้ประมาณหลายปานใดครับพี่น้อง เพราะว่าเสากะมีแล้วแต่ว่าไม้นี่ไปซื้อมาพี่น้อง ไม้นี่ซื้อเพิ่นมาครับ นี่รอสร้างครับ ฝนกระตกครับนี่ขุดฝังเสาปูนไปแล้วครับต่อเสาปูนครับพี่น้องเถียงน้อยๆเฝ้าสวนทุเรียนครับนี่ งบ บ่หลายเสียได้ซ้ำไหนแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ เสา6 ต้น เป็นสัตว์ลอยมานิดนึง ก็ได้นอนส้มสวนทุเรียนเฝ้าทุเรียนครับพี่น้อง นี่ละ ภาพ พี่น้องมาอัปเดต สวนทุเรียน 80 กว่ามือครับลูก80 กว่ามือครับ80 กว่ามือนี่เนี่ยขาวครับ เนี่ยยังมันเป็นอย่างนะครับ กินหอมนะครับถ้าโลนมากมือเสาโลนมากเอามา ครับโลนอยู่จะว่าเนื้อกินอะไรครับ นี่ครับทุเรียน85 วันแล้วพี่น้อง85 วัน สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ทุเรียนนี่120 มือครับ ร้อยแล้วแต่สวนนะครับแต่ว่าสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่สิขายอยู่ประมาณ ให้ได้120 มือครับแก่จัด120 มือครับ ผู้ลงคนก็ตัด100 110 มือแล้วแต่ครับแต่ว่าสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็น ทุเรียนเป็นปีแรกครับกับบ่หลายก็เลยสิเอาไว้แก่จัดเบิ่งนะพี่น้องแก่จัดอยากซิมรสชาติแก่จัดนะพี่น้องยังแต่โลนปุกแห้งแสบแห้งครับนี่ ช่วงนี้ นี่ฝนตก 2-3 มื้อติดต่อกันพี่น้องนี่ช่วงนี้ ต่อระวังครับ โรคลา รากเน่าโคนเน่าครับรากเขาต้นเขายังไงครับป้องกันครับพี่น้อง ก็มีวิธีป้องกันอยู่แล้วครับฉีดทุก15 วันครับนี่ ฉีดป้องกันครับ ถ้าเป็นไตโคโลมากะ ฉีดลงพื้นดินครับแบบนี้นะครับ ไตโคโลมาให้ดีกะ ฉีดใส่ลำต้นนั่งมาได้ดีกันครับไตโคโลมาแยกฉีดแล้วครับอย่าไปฉีดโต เวลาใส่ไตโคโลมาอย่าไปผสมกับยาฆ่าเชื้อราครับมันสิบ่ได้ผลครับเพราะว่า ไตโคโลมามันเป็นสารชีวพันธุ์สารอินทรีย์ครับใส่แต่มันครับ ฉีด บางคนก็ว่าเป็น มันสิพ่นบ่ออก ใส่กล่องใส่หยังนี่นะพี่น้อง เขาก็ใส่ถังแล้วก็ ตีให้แตกๆก่อนก็เทใส่แบตถังแบตเตอรี่20 ลิตรนะครับพี่น้อง อัตราส่วนก็มีในป๋องนะครับพี่น้อง ผสมฉีดลงดินเลยครับพี่น้องช่วงนี้ถ้าฝนตกแบบนี้ จานเชื้อราเพราะว่าเขาต้องป้องกันนะพี่น้อง บ่แม่นว่าเป็นเลย จังสิมาป้องกันมันบ่ทันครับการป้องกันเชื้อรานี่มันป้องกันได้เลยครับ เพราะว่าเขาต้องป้องกันแต่เนิ่นๆพี่น้อง ถ้าเป็นแล้วมาป้องกันมันบ่ทันครับเอาบ่ทัน อาจจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าไปนะพี่น้องนี่ ครับต้องป้องกัน ครับถ้าลำต้นมันก็มีอยู่พวกสี ต้นเป็นน้ำเยิ้มน้ำหยังนี่แหละครับพี่น้อง การที่ใส่ บ่ขาดครับ ขอให้ใส่พวกนี้ประมาณเดือนละ2 ครั้งครับ นี่ครับทุเรียน80 กว่าวันนี่พี่น้องเบิ้งครับ จากหลังหางแหย่มาใหม่มากพี่น้องนี่80 กว่าวันครับ อยู่นี่ คือฝ้าปิดแบบนี้ครับ ถ้าฝนหยุดนี่ครับสีสามารถสีเสริมหน่วยได้ครับพี่น้อง เป็นฮอร์โมนครับกอแก้วครับนี่สีดไปแล้วครับเมื่อวานนี่ สีดเขาหน่วยเลยครับพี่น้อง ส่วนมากสีด5 วันครับทุก5 วันครับ ทุเรียนครบ4 ปีครับ ครบ4 ปีสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่หรือสิว่าสวนร้านลาบ ก้อยขมชมวิวว่าได้ครับนี่ครบ4 ปีครับพี่น้อง ครบ4 ปีเดือนพฤษภาเนี่ยครับนี่ ประมาณมื้อนี้วันที่17ครับครบ4 ปีครับ ทุเรียน4 ปีครับ ครบรอบวันเกิดก็ว่าได้ครับปลูก หลังปลูกมันก็ว่าได้ครับนี่ แหละครับช่วงนี้ก็เป็นใส่อาหารเสริมครับสีทางหน่วยทางหยังเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ มันสมบูรณ์ครับ ถือว่าปีแรกกะเฮ็ดนี่ยังมันเต็มที่เลยครับเพราะว่ามันกำลัง80 มื้อ ดากมันยังก้นมันยังแหลมอยู่พี่น้อง มันยังสีขยายเลยอีกอยู่ครับ นี่ก็สีดเขาหน่วยเขายังครับสีดทุก5 วันครับช่วงนี้ ใส่แต่กอแก้วสีดครับ กอแก้วอะมิโนโปรตีนนี่นะครับตอนนี้สีดนี่ ชนิดน้ำ20 ซีซีชนิดผงกะ ใส่ตามอัตราส่วนครับพี่น้อง ใส่อาจใส่4 ถังก็ได้3 ถังก็ได้ สำหรับทุเรียนเป็นลูกได้ครับพี่น้อง สำหรับทุเรียนเป็นลูก สมบูรณ์ใจแล้วถ้าทุเรียนหน่อยก็สีดปกติครับ เพียงตัวนี้เสริม ผู้เสริมความหวานความเนื้อแน่นนี่นะครับพี่น้องสีดทุก5 วันครับเพราะว่าฝ้าปิดแบบนี้ โอกาสทุเรียนที่กินอาหารนี่ มันยากครับมันหน่อยแห้งครับกินอยู่แต่มันหน่อยครับแต่ว่าถ้าถือแดด มือสองมือนี่ครับเด็กขยับฟางครับพี่น้องนี่ สังเกตผมสังเกตเบิ่ง ถ้าแดด2-3 มือนี่ฟางนี่มัดไว้นี่ขวนงอเลยครับพี่น้อง ขวนสิงอเลยพี่น้องนี่ ใหญ่เร็วครับทุเรียนส่วง60 วัน80 วันไปหา90 วันนี่ใหญ่ครับขยายเต็มที่ครับ ช่วงนี้ทางดินครับทางดินให้เป็น 15 5 20ครับให้ไป2รอบแล้วครับ เพราะว่า ถ้าให้ไปหลายกะ มันแพงเนาะครับปุ๋ยอะครับเอาง่ายๆซะ ให้ไป2ครั้งครับอยู่นี่ให้ไปทุเรียน40ต้นให้ไป2รอบสอบหนึ่งครับนี่ทุเรียน40ต้น ต่อไปกับ สี่ทางหน่วยเอาครับพี่น้อง ปุ๋ยสอบ 1,800 ละพี่น้องนี่ละ 1,600 1,800คิดเบิ่งถ้าใส่รอบละ 2-3 สอบนี่ครับพี่น้องซ้ำไหน ตัวนี้ใส่บ่หลายครับทุเรียน40ต้นก็ใส่ เทียละ ต้นหนึ่ง 2-3 กรัมนะพี่น้องอาจสิปุ๋ยก็สิบ่พอแน่ครับปีนี้ครับปีแรกครับปีศึกษานะพี่น้องแต่ว่าก็ซอยทาง สีเขาทางหน่วยทางหยังไปครับพี่น้อง สีเขาทางหน่วยทางหยังไป ซอย หลายๆครับสีเขาทางลูก เพราะว่า ใส่ปุ๋ยนี่ก็เข้าใจอยู่ครับใส่ปุ๋ยแต่ว่า เวลามันกินนี่มันสิประมาณ10วันมันสิได้กินครับ ครับ ถ้าทางหน่วยนี่สีเขามันได้กินเลยครับ10วัน15วันเฮาใส่10ใส่มื้อนี้อีก10มื้อได้กินอีก10มื้อก็ใส่อีกสินะครับปุ๋ยครับใส่สะสมไปเรื่อยให้มีกินตลอดนะครับพี่น้อง แต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์ใส่ไปแล้วพี่น้องนี่ ต้นนี้เป็นยังคือใส่ไม้ไผ่ครับนี่เดี๋ยวเสียพี่ไปออกเบิ่ง นี่ใส่ไม้ไผ่ค้ำครับค้ำ มีต้นนี้ครับค้ำ นี่ครับค้ำไปหาครับมันเป็นหน่วยอยู่หมองหันครับหมองเดียวเลยครับนี่ ก็เลยย่านล่มย่านหยังพี่น้องมันจุ่มอยู่หมองเดียวครับมันบ่ได้กระจายนะ หมองหันมันแน่นแห้งครับย่านมันหักมันสีกหยังกะ ก็เลย ไม้ไผ่ค้ำไป3ลำครับมัดถึงเลยครับ นี่แหละ เขาต้องป้องกันไว้ก็คือโยงหน่วยโยงหยังนี่นะพี่น้อง ฝ่าฝนบ่เป็นใจล่มพายุเข้า ป้องกันไว้ดีที่สุดครับพี่น้องนี่ คือจังสีกันครับหน่วยต้องโยง มันยังสีใหญ่ออกอีกหลายเลยครับพี่น้องนี่บางทีละ นี่ทุเรียน80มื้อครับนี่ใหญ่ซ้ำนี่ ลูกนี่บ่รู้แล้วครับ5 โลเดี๋ยวนี้5 โล ส่วนนี้5 โลก็สีเขาหน่วยเลยครับพี่น้องขยายผู้ซอย เติมเต็มความหวานความน้ำหนักได้นะพี่น้อง ว่า ทุเรียนปีแรก ผู้ สีใหญ่ หรือเปลือกสีหนากะสิได้พิสูจน์ปีนี่แหละพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็บอกหลายๆว่าทุเรียนปีแรกผู้หนาโอ้ เปียกหนาครับ เปียกหนากะสิลองเบิ่งนะพี่น้องว่ามันสิสมบูรณ์บ่ การที่สมบูรณ์มันสิอยู่กับอาหารเฮานำมาจากเราบ่ฮู้กะ เฮาสิ เว้าไปมันก็สิว่าคุยสินะพี่น้องเฮาก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับเฮาก็ ดูแลอาหารให้มันเพียงพอตัวนี้ก็คือสีทุกหามือนะครับอาหารเสริมครับ เว้าหลายเพิ่นก็สิว่าโฆษณาขายสินค้าครับก็สิได้พิสูจน์กันนะครับ ว่าแต่ละสวนแต่ละอย่างเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยกันล่ะพี่น้อง เพิ่นอาจจะมีทุนหลายเพิ่นก็ใส่หลายสินะอยู่นี่ก็สิใส่แต่ว่า ใส่เดือนละ2ครั้งครับ ถ้าสวนเพิ่น ทุนหลายเพิ่นใส่10 มื้อครับใส่เทื่อหนึ่งครับ10 มื้อใส่เทื่อหนึ่งครับผู้มันก็เต็มมันก็สมบูรณ์นะพี่น้อง ตัวนี้มันอยู่กับอาหารเท่านั้นครับมันก็เป็นปีแรกครับ ทุเรียนมันก็ลงทุนมาหลายแล้วครับหลายปีแล้วครับ ลงทุนมา 3-4 ปีแล้วครับมันนอนกินอยู่นี่ ก็หาให้มันกินอยู่เรื่อยๆครับกะปีนี้ ก็จังสิมีค่าปุ๋ยถ้ามันได้ขายก็สิมีค่าปุ๋ยค่า ดูแลมา หลายๆปีนะครับพี่น้องนี่แหละคือการลงทุนลงทุเรียนครับ ลงปลูกทุเรียนครับต้องศึกษาครับ ว่าศึกษานี่ยากครับพี่น้อง มันศึกษาแต่การดูแลครับ ดูแลทั้ง ใบทั้งหน่วยทั้ง ดอกทั้งดินทั้งเสียดอกเสียรานะพี่น้อง เอาศึกษาครับ ถ้าเขาเข้าใจมันต่อไปมันก็สิง่ายครับทุเรียน ช่วงใหม่ๆบ่เข้าใจก็สิยากครับ จับจุดบ่ถือครับผู้ใดว่าปุ๋ยนั่นงามปุ๋ยนี่งามใส่เบิดครับปลูกใหม่ๆครับมันบ่แม่นครับ ทุเรียนปลูกใหม่ๆนี่ต้องการก็คืออ่อนๆครับทางใบแน่ อินทรีย์เคมีก็ใส่ปุ๋ยจัก 3-4 เดือนยังใส่อินทรีย์ชีวภาพนี่สามารถใส่ได้เลยครับพี่น้อง ครับ ถ้าทุเรียนปลูกใหม่ๆเขาก็ คอย บำรุงไปครับอย่าฝ่าวครับใส่ทางใบนี่ดีที่สุดครับปลูกใหม่ๆครับ ปุ๋ยน่ะ ไปเรียนน้ำมาได้แล้วครับช่วงนี้ราคาสูงครับ เอาสีทางใบไปก่อนครับปุ๋ยก็ใส่หน่อยๆครับอ้อยไปครับ ไปใส่หลายๆเลยกับแผ่ครับบางทีกับใบหลวงนะพี่น้อง ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิมาอัปเดตทุเรียนในเบื้องนะทุเรียน85วันครับนี่นะ ก็ไล่เป็นวันครับจากหางแง่ใหม่ครับ85มื้อครับ85มื้อนี่ มันโลนนี่เนี่ยขาวครับ เฉพาะเพิ่นว่าทุเรียนอ่อนนะพี่น้องที่เพิ่นลักไปขายนะผมเชื่อแล้ว ลักไปโลดหน่วยใหญ่ขายบ่ได้กินก็บ่ได้ครับพี่น้อง ที่เพิ่นลักไป ก็เจ้าว่าทางจันทร์ทางหยังลักไปครับ มันใหญ่ก็จริงครับแต่ว่า มันกินบ่ได้ครับทุเรียนมันบ่ทันได้อายุมันนะพี่น้อง เอาง่ายๆหน่วยใหญ่ก็จริงครับ แต่มันเนื้อมันบ่ได้ครับมันขาวครับ สุกมากก็กินบ่ได้ผู้กินก็เสียความรู้สึกครับ การที่คนที่ ลักขโมยไปทุเรียนไปขายนะโอ้เป็นตัด จับได้บ่ต้องเอาไป หาตำรวจหรอกครับ เอาทุเรียนทุบหัวครับ เท่านั้นตัว เขาเฮ็ดมาว่าซั่นครับไปหาหลักของเขาทุเรียนอ่อนนะพี่น้อง เบิ่งในข่าวอยู่ประเทศที่ตนเจ้าของสวนครับพี่น้อง บ่ต้องลักหรอกครับมาขอเขาเจ้ากินซะ การลัก บ่ดีหรอกครับบ่เจริญดอกครับ นี่ตัวนี้ก็85มื้อครับทุเรียน นี่ล่ะ หน่วยมันก็ใหญ่นะครับ มันก็สิบ่ ผู้สิบ่เป็นโหลดมากครับพี่น้องขยายผู้ไป นี่ตัวนี้นี่ครับสังเกตเบิ่งครับ นี่เริ่มหัวงอแล้วครับนี่ตัวนี้ก็สิได้มาค่ายฟางแล้วพี่น้อง มันสิใหญ่เร็วครับถ้าถึงแดดนี่ไปเร็วครับทุเรียน นี่ความขยายยังอีกครับนี่ขยายก้นมันบ่ทันแหลมครับพี่น้องก้นมันสิยังแหลมอยู่มันสิตู้ๆแล้วครับพี่น้องก้นมันสิ ขยายได้อีกครับผู้มันครับ ครับ มันก็ถือว่าเป็นปีแรกนะพี่น้องก็สิบ่ หน่วยกลมหน่วยมุ่นบ่ได้ดอกพี่น้องเป็นปีแรกเป็นปีศึกษาปีนี้ เทิงใบเทิงยอดออกมันก็ ทุเรียนนี่ถ้ายอดออกรอบนึงใบหน่วยก็สิบิดไปรอบนึงนะพี่น้อง การทหารก็ดึงมานี่ครับ ดึงไปเลี้ยงทั้งใบแน่ ทั้งหน่วยแน่สินะพี่น้อง นี่สิล่ะ ง่ายนะครับดูนี่ประมาณ5 โลพี่น้อง 4-5 โลครับ ปะเทียสิครบ120 วันมันสิบ่7 โลครับ นี่ครับ นี่แหละพี่น้อง ครับโอ้ย ครับ นี่ทุเรียน พี่น้องก็ถามหลายคนทุเรียน4 ปีครับ นี่ครบ4 ปีพอดีครับนี่เบิ่งเอาครับสูง พี่น้องก็ถามอยู่ว่าตัดยอดบ่ นี่ครับทุเรียน4 ปีครับพี่น้องก็ถามว่าตัดยอดบ่ครับพี่น้อง น้องถามหลายๆคน4 ปี กะไปเบิ่งมาหลายๆสวนครับ ทุเรียน4 ปีนี่มันกำลังเจริญเติบโตครับบ่ท่านเห็นสวนใดเพิ่นตัดนะพี่น้อง ว่าทุเรียนเพิ่นสิตัดกิ่งตัดยอดบ่ ผู้ลางคนก็ว่ามีแต่บอกแนะนำตัดยอดครับ ตัดแต่มันสูงหมดว่าบาน ตามที่ไปเบิ่งศึกษามาหลายๆสวนก็บ่ทันมีสวนใดเพิ่นตัดยอดนะครับก็เลยบ่ทัน มีตัวอย่างครับ ว่าสิตัดจังได๋ซ้ำนี่ก็ยัง เอาบันไดขึ้นได้อยู่ครับเป็นบันไดไม้ไผ่5 เมตร6 เมตรกายขึ้นได้อยู่ครับมัด ถ้ามันมัดบ่ถึงก็จังว่ากันนะครับพี่น้อง ทุเรียนเขาสิตัดอยู่ประมาณ8 ปีถึง10 ปีครับตัด แต่ว่าทุเรียนช่วงนี้ มันกำลังจะเริ่มเติบโตนะครับบ่กล้าตัดครับ หลายๆคนเพิ่นก็ถามมาครับพี่น้องทาง FC เนี่ยว่าตัดยอดบ่แต่ว่าอยู่นี่บ่ตัดครับ ยังสามารถขึ้นได้อีกอยู่ครับเอาบันไดไม้ไผ่ครับขึ้นได้อยู่ครับ บันไดไม้ไผ่มันก็สิมียาวสูง6 เมตรจังซี่นะพี่น้อง ขึ้นไปแต่งไปมัดนะพี่น้อง ครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าทุเรียนตั้งหางแหย่ใหม่มานี่85มื้อมันซ้ำใดครับพี่น้อง ความสมบูรณ์มัน ผมก็บ่ฮู้กันนะครับ ว่ามันก็เป็นปีแรกปีศึกษาครับ เพียงแต่ว่า ช่วงนี้ ฉีดขยายผู้นี่ก็คือฉีดขนวยเนี่ยครับพี่น้อง อาหารเสริมนี่นะฮอร์โมนกอแก้วอะมิโนปีโตโปรตีนนี่แหละพี่น้อง ฉีดเขาลูกเลยครับ ผิวเขาลวกเขาใบครับ ทุกหามือครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี้ละสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม ทางช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ถ้าทุเรียนเฮาบ่ปลูกแล้วศึกษาบ่ยากครับ อยู่ที่เฮาศึกษาครับเฮาเข้าใจก็รู้เรื่องง่ายครับ พี่น้องครับ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนสำหรับ ผู้อยากปลูกทุเรียนครับ ศึกษาทุเรียนทางช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็แชทเข้ามาทางช่องครับก็สิตอบอยู่ครับ ตอบไปเรื่อยๆครับ ตัวได้ตอบสายแน่ครับบ่ต้องว่ากันครับ อยากงานในสวนหลายอยู่ครับ สวัสดีครับ